เห็นอะไรแวบๆไหม วิ มีคนบอกว่าถ้ามีพี่ FC ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะพามะลิไปร้อยไหม <laughs> มะลิบอกว่าจะรอนะ โอ้ยตูดก็ดำ
หาแม่ หาแม่มา
ตูดก็ดำอุ้ยมีความอ้อนมีความอ้อนชิมิชิมิ สตรอเบอรี่ นี่ไม่รักแม่นะ
หาแม่มา หาแม่มา
แม่เรียกพูดยากเลยนี่ ดูอ้อนอ้อนพ่อช่วงนี้อ้อนพ่อ เอาเราเอาเราเอาเรา เอาเรา
เอา
เมื่อก่อนตัวเด็กๆก็ไอ้นี่เนาะเดี๋ยวนี้โตแล้วเนี่ย เอาละเอาละเอาละชอบเล่นแรงๆอะไรเนี่ย เล่นแล้วไม่หมดพลังง่ายด้วยนะ <laughs> อย่านะอย่าแม้แต่คิด กอดเลยกอดเลยฟิตกอดเลยติ้งกอดเลย กอดเลยกอดเลยกอดเลยจะถ้า
ต้องจับท่าไก่ย่าง
หมุน360องศาหมุน
โอ๊ย
หมุน360ดู เดี๋ยวผัดกัน นี่ มะลิก่อนเดี๋ยวเฮียกี้ออกมา อุ้ยปากเป็ดโอ้ยปาก มันเคี้ยว
ไม่ได้แล้ว
หมุนเลยเต้หมุน หมุนหมุนหมุน หมุนเลยหมุนเลย <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
นี่กันกำลังหมา
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเลยกอดกอด
กำลังต้องกำลัง
ตดใช่ไหมเนี่ย ใครตดเนี่ย
นี่ไง
ดิ
เนี่ย
กลิ่นแรงจังเลยลูก เหม็นจังเลยอ่ะ ตดเหรอ ดูดูดูเธอ เอาดิกอดเลยกอดเลยเต้ง กอดเลย
ขาวขาวขาวไว้ขาวไว้
เออ
ขาวไว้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 
เนี่ยเอ้ยเด้อ
ขาวไว้ขาวไว้ ขาวไว้ ขาวไว้ ขาวไว้
มันเคี้ยว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมันเคี้ยวแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเด้เอาเด้
หัวใจเต้นแรงด้วย ไม่ได้
แกงมะลินี่สนุกละจ้า